สวัสดีครับผมนายแมคโคซิ่งนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมา ดูนะครับเจ้าชอช้างนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับอันนี้ก็ ลงแปลงแปลงแรกของปีนะครับ คันนี้ก็จะ ลงแปลงแรกของปีเลยนะครับ เกษตรพัฒนานะครับตัวนี้ก็ ชิโนเป็นคนขับนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องสองร้อยสิบ นะครับ สองร้อยสิบ เหมือนเปลี่ยนโบใหม่นะครับโบยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ แปลงที่เกี่ยวนี้นะครับ อุ้มตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยแน่ใจเรื่องรถเกี่ยวนะครับ น่าจะสองจุดสองหรือเปล่าคันนี้นะครับ นี้ผมก็ น่าจะสามอุ้มนะครับแปลงนี้ปกติปีปีที่แล้วแปลงนี้ก็จะอยู่ที่สองอุ้ม นิดๆนะครับแต่ปีนี้ก็จะสวยกว่าทุกปีนะครับ น่าจะสามอุ้ม สามอุ้ม นะครับ ก็หกล้อใส่เหมือนกับสูสีเหมือนจะต้องเอาอีกคันมานะครับ แต่รอดูตอนเกี่ยวเสร็จนะครับว่าจะต้องเอารถ มาขนข้าวเพิ่มหรือเปล่า ปีนี้ก็จะเกี่ยวขายเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขายไปแล้วหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้น่าจะขายอีกนะครับ นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับเริ่มดึกแล้วหกโมงกว่านะครับ ก็จะเอาให้เสร็จคืนนี้แล้วเอาไปขายทั้งดึกเลยนะครับ เพราะ ที่สีข้าวนะครับเพราะว่าวันนี้ สิบเอ็ดบาทแปดสิบนะครับพรุ่งนี้ก็จะลด จาก สิบเอ็ดบาทแปดสิบ อีกนะครับ วันนี้ก็วันที่นะครับวันที่ยี่สิบหก ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ คือจะเอาข้าวไปขายคืนนี้ครับว่าแปลงนี้เขาจะให้ สิบเอ็ดบาทแปดสิบนะครับ ก็อยากได้รถเกี่ยวเหมือนกันนะครับ อยากไว้ขับนะครับชอบขับนะครับรถเกี่ยวแต่ก่อนก็มีนะครับก็ขายทิ้งแล้ว แต่อยากได้ชาช้างนะครับ ชอบเวลาขับนะครับมันสนุกดีนะครับเหมือนเล่นเกม นี่ก็เหลืออีก แปลงนี้ก็แปลงนี้อีกแปลงแล้วก็ฝั่งข้างบนนั้นอีกนะครับ แปลงสองแปลงแต่ฝั่งนั้นคือเก็บเยอะแล้วนะครับ น่าจะได้ สามอุ้มกว่านะครับสามอุ้มกว่า สามอุ้มนิดๆนะครับหรือไม่ก็สามอุ้มพอดี ถ้าเขาอัดนะครับ ดูสายพานเขานะครับ รถเกษตรนะครับเหมือนจะมัน เหมือนเวลาซ่อมมันจะซ่อมง่ายกว่ารถอื่นนะครับ มันไม่ค่อยรกนะครับพวกระบบสายพาน ระบบสายพานไม่ค่อยรกเหมือนเวลาซ่อมจะซ่อมง่ายนะครับสะดวก เดี๋ยวจะให้เขาเกี่ยวเสร็จนะครับแล้วจะดูตอน เขาข้ามไปแปลงใหม่ก็จะขอจบคลิปนะครับ บรรยากาศนะครับบ้านเรา แปลงนี้นะครับก็จะเป็น เกี่ยวรอบสุดท้ายก็ไปลงข้ามอีกนาหนึ่งนะครับ นี่ ขึ้น นี่ก็คันนาก็ต่ำๆนะครับ ก็ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งก็ สุดต่ำๆก็สุด มาดูระบบใกล้ๆนะครับ สายพานเขา ดูเป็นระบบนะครับไม่รู้ว่ามีเรื่องซ่อมไหม สองร้อยสิบแรงนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายแม็คโคซิ่งนะครับก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาดูเจ้าชอช้างนะครับ สองร้อยสิบแรงนะครับ เกี่ยวตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวแปลงของเจ้าของนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายแม็คโคซิ่งขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับผม